กินเลย ดมแล้วดมแล้วดมหาแล้วหาแล้วมาเนี่ยมาทางนี้มานี่ มาทางนี้เดี๋ยวมันไปฉี่นะไปฉี่บอกฉี่ไปไป
มันกินใบไม้
ไปฉี่ไป
บ้า
หางมันตกนี่ อันนี้ไหมฉี่บอก อันนี้ไหมฉี่นี่ไหม ไปฉี่ไป
มันไม่ได้ปวดฉี่เลยเฮ้ย เอ้าอยากไปแล้วไปบอกว่าเสื้อ ห่านห่านห่าน
เอาฉี่แล้ว
มันไปกินใบไม้ใบตองกันมันไม่ได้ฉี่ได้ มันไม่ได้เหี่ยวพามันขึ้นมา
หางตกฉี่ไป
มันยานลุงห่างตกนะมันยานเขา
มันก็ตกใจเนาะมองไม่เฮ้ย
มันเจมันแปลกพื้นที่แล้วมันเลยห่างตก
เอาขึ้นมามันไปกินที่โซแดนน่ะ เสือกกับ <laughs> มีเสือกเนี่ย
แรงเยอะนะเราแรงเยอะนะ
เอาแต่พูดมามันคือหามมันคือต่างขึ้น แล้วพระอุ่มมันคือหามมันคือตก
ที่เนี่ยตัวนี้อยากกินลงเนี่ย
เอ้าแล้วเชือกนี้เถอะตัวนี้เดี๋ยวเชือก
เขาเอามาเส้นเดียวเหรอ
เจ้ายืนนักเส้นเดียว
มันร้อนเนี่ยตัวมันร้อน ตัวร้อนมากเลย มันร้อน
มันเคยอยู่มันเคยอยู่ในพัดลมเด้มันมาอยู่นี่
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อน
เออ <laughs> กันแฮบ่มน
ขันแห้วหมด
คันแฮบ่มนเออเออเยอะ
มันร้อน
<laughs>
นี่ล็อกกี้ นั่งแล้ว นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
ไม่อยู่นิ่งกันเลยโก้
นั่งแล้วนั่งแล้ว
ไม่เสียดีได้เอาเสือกมาถ้าไม่เอาเชือกมาก็ เข้ามากับเปียวที่แรกนะ
ไม่ได้มาบ่
โอ้ยไม่อยู่สูงตัวควายนะ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
เอา เอาไว้กับบ้านรถมาดู แต่บ้านจะพาเป็นตัวใหญ่ขึ้นแล้วมันไว้ไม่ได้มันโดด
เออ ตอนนั้นมันน้อยเด้สามนีมันรูปหลังลอย
มันน้อยมันอยู่ไม่ได้
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนของ
แล้วมันกินอะไรเข้าไปเนี่ย
ๆเอาไปแล้วไปแล้วหา
ม้วนม้วนแล้ว
ไม่ใช่ว่าละม้วน
อ่าฮะ อันนี้
โอ้บ่
เออฟันน้ำนมมันละคม
จำพอมันยังยังมันยังแหลมอยู่เนาะ
เรียบร้อยแล้วคิวเรา
เอ้ยมานี่มน
มันนอนแล้วนะ
เหนื่อยมันร้อน
เข้าไปแล้วลุง
ไปดิไป
ไป
ไป
น่ะเข้ามาแล้ว
วัคซีน ไปสบายเนี่ย
ดูไอ้ก
อืม
มาเดือดตัวแล้วลูกลุงลุงชั่งน้ำหนักหรือยัง ลุงชั่งน้ำหนัก
ตอนนี้น้ำมุนก็รอรออ่าเพื่อนเข้าไปแล้ว มน มนหาเพื่อนแล้วมน
เรื่องไม่อยู่แล้วทำเสียว
หาเพื่อนแล้วมน
เร็ว ไม่มา
<laughs> อยากไปแล้วหาแล้วหาเพื่อนแล้วหาเพื่อนแล้วไม่เอาแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยังยัง
รอรอคิวไม่ถึงคิวเรา
อันนี้น่าจะเลโก้แหละพี่มั้งเลย
อันนี้เลโก้ย่าจำไม่ได้ว่าตัวไหนโลโก้ตัวไหนเลโก้ตัวไหนเลกี้
ล็อกกี้อันนี้ล็อกกี้ไปฉีดยาล็อกกี้
กี้ กี้อันนี้โก้โก้เจ้าโก้
ไอ้นี่
กินอะไรเจ้าโก้ไม่เอาเขาไม่ให้กินแล้วเจ้าโก้ไม่เอาไม่ให้กินไปกินที่บ้านเราไปกินที่บ้านเรา
กินมั่ว แม่แม่กินสเต็กโคขุนนะ
กินสเต็กโคคุณ
โคขุนแล้วมาหมามาไว้รถเหรอ
ค่ะวันนี้ก็มากับลุงป้านะคะเอาสองแสบมาฉีดวัคซีนนะคะย่าก็นั่งรอด้านนอกนะคะก็น้ำมนต์ป้ากับลุงก็เข้าไปด้านใน <laughs> ไม่ยอมขึ้นบ่มนไม่ยอมคิดไม่ยอมนี่กิโลเจ็ดโล
เท่ากันเลย
เท่ากัน
เท่ากันได้ถ้าเจ็ดต้องเจ็ดต้องฉีดยา
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ็ดสองเท่ากันเลยจบจบที่เป็นฉีดยา
เอ้า
ฉีดฉีดน้ำตู
นี่ที่เจ็ดเหรอ
โอ้ต้นเหมือนอยู่ในลานปู่เลยนี่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่ฉีด
ทำไมเลโก้ไม่ร้องเลย
สวยเนาะ
ไหนน้ำหนักเท่าไหร่
เจ็ดจุดสอง
เจ็ดเจ็ดสองเท่ากัน
เท่ากันเลย
ตั้งแล้ว
เท่ากันเจ็ดจุดสอง
มันก็ให้ต้องการได้มามาเอง
ไปไปไปโอ้ยหมุนหมุนหมุน
จบเดี๋ยวโทรเลยมันอุ้มขึ้นรถขนมไม่รู้มีอะไรบ้างอุ้มนะ
ไม่ร้องมาเดินว่ะดูดิพุทธิพุทธิใจเลยเนี่ยเฮ้ยมันลื่นโอ้ทำไมเลโก้ไม่ร้องเลยเลโก้ไม่ร้องเลย มุดสิพ่อดูชี้ขาที่มุดแล้วเนี่ย ไปกินดูหิวแล้ว
ไปซื้อไปไป
ไปรอแม่ก่อน
ตาม
พ่อสตาร์ทรถรอเลย
อืม
ไม่เอาไว้ข้างล่างเหรอผมมันจะได้เดินมุดเล่น
เอาเฮาไม่ได้เข้าไปบอกมนรถ
จิก กินโคขุน
บอกเอารถมาแล้วจะมาไหมเอามา
กินเนื้อย่างโคขุน
อันนี้บอก
แม่เอาไว้ แม่ ไปเลย
จึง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 ฉีดยามาแล้วเป็นยังไงบ้างเจ้าโลโก้ ฉีดยามาแล้วเป็นยังไงบ้าง ฮะเป็นยังไงบ้าง
นี่ก็กินหลับไป
เป็นยังไงฉีดยามาแล้วเป็นยังไงบ้าง
หลับมาหลับก็มากินเลย
เป็นยังไงบ้างฉีดยามาแล้วเป็นยังไงบ้าง เจ็บตุดไหม
วันนี้ก็มากินนะ
เจ็บตุดไหม เจ็บตุดไหม เจ็บตุดไหมโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็